ตะลี่น้อยนี่
สบายดีพี่น้องมาอยู่ไห่อยู่หน้าเลยเด้อมาฮอดหาหน้า
สบายดีมาดำไห้ดำนานะ
สวัสดีจ้า
ลุงลี่กับป้าหนึ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อก็ได้ซื้อขนมเล็กๆน้อยๆมาตอนเล็กน้อย
ขนมให้แกะอันนี้อีกฮะ
บ่ได้ซื้อแนวอยู่แนวกินมาซ้ำพี่น้องเด้อ มาสวยเลย
เออ
อ่านี่
ประมาณ ออกเฮือนมากับสิบโมงสิบโมงครึ่งเลย มาฮอดนี่ก็จักโมงเลยนางน้อยสิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วบ่นี่ฮะสิบเอ็ดโมงครึ่งเลยพี่น้อง ถือว่าเฮาแล่นรถกับประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ
เฮ้ย อย่าเห็ดน้องอย่าลูกล่ะโอ้ย
มานางน้อย เฮาแวอีกเด้สะ
สิบเอ็ดเลยเด็กอะ
นี่ก็หน้าก็สิไหลลงไปดำนาอีกพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มาตัดต่อคลิปหนึ่ง
ต้องลงไปอีกได้ <laughs> นางน้อยได้ออกนอกบ้านเป็นอะไร
ชาลีคนเก่ง
<laughs> ม้วนอยู่
<laughs> ม่วนอยู่บ่ลุยขี้ตมมา
ม้วน ม้วน ม้วนลุยขี้ตมเนี่ย
ม่วนลุยขี้ตม
เอากินแล้วไหม
ชั่วโมงปลายเนาะเฮาขี่มาพี่
ม่วน ม่วนย่านในครัวบ่ทางทางเขามาเนาะ
จับกองอยู่เด้
ถ้าว่าเฮาบ่เคยขี่มาก็ถือว่าไกลเติบพี่น้องเพราะว่าทางมันก็ขลุกขลักแน่
เติบ เนาะ
แต่ว่าคนเคยเที่ยวก็เที่ยวประจำว่าใกล้บ่ใกล้เด้พี่น้องไกลอยู่ อ่าลูกสาวเพิ่นพี่น้องใส่สุดนางลุงพอดีเลย
ผู้สาวโคกบ่เนี่ย
อาบน้ำฮักแล้วบ่ฮะ ซื้อได้ไรก่อนนะ
น้ำมันนะ แล้วเอมมี่
อ๋อสาวเอมมี่อันนี้ได้ซื้อหยัง
ชากระปุ้ยอันนี้
ซื้อกระปุ้ย
ชาปุ้ยอันนี้
อ๋อซื้อปุ้ยของว่าเอิ้นกระปุ้ยเนาะเขาก็กระปุ้ยน้ำแหล้ว
น้องบ่าวเอ็ดดี้
<laughs> พอดีเลยใส่พอดีได้หลายโต๊ะเลยเนาะ เอามาให้หลายเติบได้อันผลปันทางอันลูกอัน
ตั้งค่าเงินเด้
ป้านกใหญ่เนี่ย ส่วนพุ่นกะกะหน้ากะดำนาอยู่พี่น้อง บ่ภาพ พาลุยแล้วก็บากโตดพูนอยู่เที่ยงหน้าพูนบากโตด
เอา
มาให้มาทา
ทางเบ้า
หอมกลิ่นเขาเลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดกินหอดบ้าน เอาดำดำกันหน้า ซอยเล่า โอ้คนดำได้หลายเติบได้พี่น้องตั้งแต่พี่ ตั้งแต่พี่พี่ได้ ไปพุ่น สามคน บ่าวพระไปแล้ว เราก็โตดก็ไปแล้ว อยู่เทียงนาพุ่น อ้าวยังอยู่กันนะยังอยู่ ไปชมเทียงเราก็เด้อ เมื่อยปะ เมื่อยแล้วปะ
เอาสี่โมงยังยังพี่น้อง
ย่างว่าฉัน เดี๋ยวพอเมื่อยเบิดจักหมัดแล้ว
ต้องสมัครแล้ว
กับเบิดช่องสามหมัด ไปเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งเทียง นี่ก่อน จักเพิ่นเฮ็ดอิหยังกินอยู่ในเถียงเพิ่น
เลาะจ้ามื้อนี้สาวอ้นพาหนึ่งน้อยเลาะ <laughs> เลาะเทง มานี่ก็ไปเอา
โอ้ยแล้วเด็กฉันก็สิล่มลงไหหน้าแล้ว
<laughs> ลงลงล้มลงพอดีดำหน้าซอยวานะเลยเนาะ วันนี้สาวอ้นกับสิพาพี่น้องไปอัน
เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งก่อน
เบิ่งเทงด้วยจ้า
มาเลาะเล่นทงไห้ทงหน้าก่อน
สะอ้นพาลุยเดี๋ยวบัดนี้
แม่กุ้งพามา
อืมแม่ปุ้งพามาได้บัดนี้
แม่กุ้งพามาดำนาพี่น้องเอ้ยพาผัวมาดำนา
คือผมมาผมก็มีมาบ่ <laughs> คือแม่พามาอีกบ่
พามาแล้วบัดนี้ บ่พามาก็สิบ่ได้ช่วยกันแหละเนาะ พูดแรกผู้บากโตจะได้
เออ ไปพุ่นแล้ว
อืม ยังจะเบากะหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
บอกกระโตดบ่พาไปพุ่นเบิดแล้วได้
เออ มาชมเทียงไห่เทียงนาโอ้กินมันก็มักคือดาน
<laughs>
มีขั้นซุกด้วย
มีทันดอก
หักดกดกเนาะ
ดกอยู่แบบมันเป็นกกใหญ่แล้วเด้นี่
อืม เฮ็ดเพิ่นก็อยากออกแล้วฮะ
ซิมก่อน
เอาปล่อยนี่ก็ไปกัดก้าว่าอะไรเนาะ
อือ
โอ้คักแล้วล่ะอยู่แล้วนี่ อ้าวปัดเอาเลย อืม
ต้มปลา
อยู่แต่เฉพาะอันยามหน้าบ่อยู่นี่
อ่ะ
เฮ็ดเพียงกินน่ะ
ไปดีพี่น้อง
อืมก้อย
ไป ก้อยปลากับต้ม
บ่ภาพบ่ซื้อมานี่
เออ
โอ้บ่ภาพเออบ่ภาพเป็นเจ้ามือเด้อ
ใจดีเลย
บ่ภาพเจ้ามือพี่น้อง
เงินเป็นใหญ่ใจดีเป็นเลยอย่างหนึ่ง
ใส่น้ำอยู่ใส่สั่ง
น้ำน้ำอันนี้แหละน้ำกุดน้ำห้องนี่แหละ
หื เอออันนี้ใส่มาล้างถ้วยซื่อๆบ่
เออมาล้างถ้วย
ป้าเดี๋ยวมันหาบได้หาบดีอันนี้ บ่
เคย ปากกา
พอเห็นเจ้าหาบน้ำเดี๋ยวบ่ได้ย่านมันรู้จักดิ
อืม
เออ
เห็ดที่ไหนมันก็บ่ออก
เฮ็ดจังไดก็บ่ออก
ยังบอกอยู่ เออเนาะ
หูบ่ เอฟ ซี หูแล้วบ่นี่
ยังเลย
อื
อยากบอกคนไป
มหูน้ำช่องข่อยนี่แล้วสาว่า
เอาเลย
ถ่ายปีหัวปีเนาะสามปีเนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นท้องอยู่แล้วนี่หาบน้ำมึงในคุนี่
ป้า
สองคู่บาทเดียวเลยเนี่ย
เพิ่นหาบน้ำมานี่บริยานลูกลูกเลยบริยานเพิ่นว่าเฮ็ดได้ก็บ่รู้คนน่ะลูกเพิ่น
ได้ก็มารู้ โอ้เรื่องว่า
เอาตังข้างหมอยค่ะ
ข้างหมอคนจะตก
มียังให้ซอยวะ
โอ้ยฐานะนั่งรถ
ซอยได้อยู่ได้เห็นว่ากันเลย
เป็นแขกก็ต้องนั่งเนาะ
อืมเป็นแขก
เดี๋ยว
บริเวณของตลาดออกมาสวยแล้วตลาดก็ไหว้เบิดเลยสิซื้อแนวกินมากอะซื้อแต่ขนมเล็กๆน้อยๆมา ให้ กลางคืนแน่นอนนี่บ่
นอนอยู่เตียง
นอนหุ่น
ฮะ
นอนอยู่เตียง คืนอีกยัง
นอนอยู่นี่
เออ
อยู่จักกันยุ่งเอาบ่
มุ่งอะไร
กลางมุ้งบ่ เออ
เขาดังไทยมันก็บ่อยากมีนะ
อยู่ไห่อยู่นาเนาะมันนอนเดี๋ยวนี้แหละ
เจ้าเห็นบ่เสือสีเหลือง
เป็นเจ้ามือเห็ดเองเลยเนาะ
อืม
เป็นคนเห็ด ต้นหอมต้นหอมจะเห็นมีอะไร
ต้นหอมเขาซื้อมาหมดเลย
เออ ไปหาใช้หน่อไม้เจ้าฮะ
เรียกแค่หวยเมื่ออันนั้นบอกหาบอก
โอ้ยอยากหาอยู่
อีกคลิปหนึ่งอีกนะ ไปหากัน ปีนมืออันเอาหลังมานะก็ปีนในก้อนนี่แหละ ปีนทีเดียวเลย
เพิ่นห้องในช่องเรือนเลยพี่น้อง
เปิดเผยเลยว่า
รวมเป็นประจักคนบัดนี้
สี่
สี่ แม่คือว่าหา
หาทีมผู้ตาย
เออผู้ย่างเนาะบอกเพิ่นผู้ย่างเนาะ
เออ เออ
ผู้ที่สี่ได้พี่น้องบัดนี้เพิ่นท้องเพิ่นอยู่ในท้องผู้ที่สี่ คือว่าเลยเนาะเคยเห็ดเนาะผู้เคยเห็ดก็ธรรมดา ดำไห่ดำนาหาบน้ำหาบในอีก เก่งนะเก่งเก่ง
สบายมาก
สบายมากค่ะ สุดยอด
เอานางนะคือบุขึ้นมาล่าง
เฮ้ย
สวย
ฮะ อ้าวไปได้เลย
น้ำจะเอาน้ำอันน้ำกินนะเอาน้ำที่ใส่กิน
คุกบ้าน
ใส่กระตุกมาบอก อืม
มือแรงพอได้สิหายผลเอารถไทยมาเอา
อ๋อบ้านเมืองนู้น
ใหม่อยู่หน้า
มึงพี่น้องอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้ก็ดีไปแบบมึงนะพี่น้องเอ้ยประหยัดเงินประหยัดคำอยู่ในเมืองเสียแต่เงินเด้ออยู่ในนี่แหละ
นอนอยู่หน้าลูกก็ไม่ได้เปลืองเงิน
เออแม่นแหละบริเสียหอดข้าวต้มขนม อะไรเอ๊ะได้หนึ่งกับขนม ทางนั้นเสือ
เอาเอาเจ้าเช็ดในใดหนังมัน
ฮะ ไปที่ใช่อันที่ป้า
เห็ดก้อยเห็ดลาบเด้อสองผัวเมียพี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิต คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องผู้กาหน้าพูนยืนอยู่พูนโอ้ดำแล้วเลยเก่งเก่งเก่ง
แล้วแล้ว
ชมเชยชมเชยอันนี้ได้สันอันนี้กำลังหายไปซื้อน้ำกินเด้อพี่น้องเด้อเบากระโตด
เครื่องก้อนนี่
เบากระโตดเซโนมาตั้งคือกันกับอันเอื้อยแถวนี้
ฝากช่องเลยเด้อบาโตเซโนพี่น้อง
พูนเบาโตดเซโน ภาพภาพไปซื้อน้ำกินเด้อภาพ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เขามารับชมติดตามช่องลุงนภาสาวเซโนกาหน้าตาอ้นน้องลุงคนน่ารัก
ฝากซองครอบครัวสาวผู้ไทยในอยเด้อจ้า
ครอบครัวสาวผู้ไทย ที่เฮ็ดยังอันนี้
จะไปปูให้นะ
เออเอาไป เอามาปูให้นั่งพี่น้อง
เดียวเลยเนาะ
เอาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย
มะพร้าวก็มา